สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาติดตาม แนวทางเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณของน้องต๋องครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขสูตรเลขวิ่งของเซียนต๋องเองเนาะครับ ก็ยังไม่ทันได้หลุดสักงวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับในงวดที่ผ่านมาต๋องให้มาก็คือเลข9ครับให้วิ่งบนครับก็เข้าตรงๆเลยเนาะครับว่าเลขออก395ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวในงวดนี้เนาะครับก็มี FC หลายๆท่านครับจากกรุงเทพมหานครเนาะครับที่คอมเมนต์มาให้ผมมาตาม แนวทางเลขวิ่งเลข สูตรของเซียนต๋องให้หน่อยครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนยางเนาะครับน้องตองก็มา หยอดน้ำกรดครับก็คือขยันมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นัดให้ผมมาที่สวนยางเลยครับ เดี๋ยววันนี้เนาะครับ เรามาดูด้วยกันครับว่าตองจะให้เลขวิ่งเป็นเลขตัวไหนครับแล้วก็จะจับคู่ตัวเลขให้เป็นเลขตัวไหนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูด้วยกันครับ สวัสดีครับน้องตองครับสวัสดีครับ
ครับผม <laughs>
กำลังเฮ็ดเลขให้ท่านผู้ชมอยู่บ่
ครับผม กำลังเฮ็ดเลขครับ
ครับครับ เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันเนาะครับ เฮ็ดเสร็จแล้ว
ครับ
อ๋อครับโอเคเดี๋ยว เห็นตองบอกว่าในงวดนี้บอกว่าสิมีเลข บวงสรวงให้นำบ่
ครับเลขบวงสรวงจากอุดรครับเพราะว่าปีที่แล้วที่ว่าเขาสามตัวตรงนะพากันได้3
อ๋อ
ล้านนะครับ
โอ้
ที่เขาสามตัวตรง พอดีผมก็บ่ได้เอาลงนอกสุดนั้นเพราะว่าเอาคลิปไปแล้ว
ครับ
แต่ว่านี่เพิ่นก็กำลังขึ้นไปเอาปูนะเพิ่นไปบวงสรวงอยู่พุ่น
ครับเลขสิได้มื้อใดตอง
ประมาณวันอาทิตย์นี่นะครับ
เป็นของปู่สิงห์
เป็นของแบบเพิ่นม่นต์ปู่ไปจังซี่นะ
ไปเฮ็ดพิธีให้
ไปเฮ็ดพิธีให้
คือไปเอาจากตรงนั้นมา
ครับ
แต่เข้ามาซุปีแม่นบ่ที่ตองว่า
เข้าสุปีครับ3-4 ปีซ้อนแล้ว
สามตัวตรงๆเลย
ครับสามตัวตรงๆวางปีที่แล้วเลย
ครับ
แล้วก็ปีนี้ถ้าว่ามันสิเข้าบ่
โอเคแต่บ่ทันได้มาเที่ยเนาะ
ก็ถ้า ยังครับ
ครับเดี๋ยวให้ FC เพิ่นรอเบิ่งเนาะ
ครับ
เห็นเดี๋ยวถ้าตองบอกมาเนาะครับเดี๋ยวผมสิมาถามเลขให้ครับ FC อีกเที่ยหนึงหรือว่าโทรมาถามเอาเนาะแล้วก็ไปเว้าลงในคลิปให้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับผม
ถือเป็นล้านบ่ตอง
เพิ่นร่วมกันได้3 ล้านเพิ่นก็เอามาถวายปู่100,000เด้แต่ว่าปู่เราบ่รับเราก็เฮ็ดบุญต่อไปเลย ครับ
อ๋อครับ
ก็คือว่าเรามาเขามาบวงสรวงก็ คล้ายๆว่าวัดสร้างใหม่สินะ
ครับครับ
วัดสร้างใหม่เขาก็ ร่วมกันสร้างสินะครับ
ในงวดที่ผ่านมาเนาะอ้ายมาหาตองเนาะมื้อนั้นปู่มาเจอปู่เป็นครั้งแรก
ครับ
ครับที่เจอนางอยู่บ้านของตองเนาะครับบ้านไอ้ แฟนต๋อง
ครับ
ครับ ปู่บอกเลขอ้ายไปคือ 590
ครับ
ครับ ปู่บอกว่าอย่าลืมตัดเล่นนำแน่ อ้ายก็บ่เล่นเลขอยู่แล้ว
<laughs>
อ้ายมานึกย้อนคำเว้าของที่ปู่ให้เลขอ้ายไปนะ เพิ่นให้ 590 ถ้าตัดก็ 5995 อยู่แล้ว โอ้เราก็ให้เลขแม่นพอสมควรอยู่
ครับ
แต่ปู่
5995 ผมก็บ่มักก็มัน ผมก็เลยบ่ได้เล่น
แม่น แล้วปู่เพิ่นก็บอกให้อ้ายไปซื้อนะ อ้ายก็เลยบอก อ้ายก็บ่ซื้อเลขให้นี่ อ้ายก็บ่ได้บอกผู้ใด
ครับ
ครับ แล้วก็มันใกล้เลขออกพอดี ก็เลยบ่ได้เว้าสู่ FC เพิ่นฟังครับ มาคิดย้อนคำเว้าของปู่มื้อนั้นพอดีครับ
ครับ
แล้วก็เลย แต่มื้อนั้นน่ะได้ถามปู่อยู่ได้ว่า ปู่ครับ เว้าเลขให้เป็นแนวทางแหน่ ปู่บอกว่าปู่เพิ่นบ่ออกคลิปนะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปของปู่ ก็มานำเสนอว่าปู่เพิ่นบ่ออกสื่อนะ
ครับ
ก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนจังซี่นะ
ครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าตองได้เลขจังใดก็เดี๋ยวโทรไปบอกอ้ายนำเด้อ
ครับผม
เพื่อท่านผู้ชมได้สิได้มีโชคมีลาภนำเนาะ
ก็หวังจังซั่นล่ะ ครับ
ประมาณมื้อใดนะ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะ เพราะว่าเพิ่น
เลขมาวันอาทิตย์บ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับวันที่ 5 ก็แสดงว่าตรงไหนวันอาทิตย์
อ๋อ โอเค เดี๋ยววันอาทิตย์โทรไปบอกแน่เด้อ
ครับ
โอเค ถ้าได้มาเนาะ เพื่อ
ก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ เพราะว่ามันเข้ามาสี่งวดซ้อนเลย
ครับ
สามตัวตรงเลยเด้ สี่งวดซ้อนน่ะ ครับ สามตัวตรงเลย
ครับ ครับ อันนี้กับที่เว้าสู่ FC ฟังนี่ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับ ว่าเว้าเพื่อให้เป็นแนวทางซื่อๆ ครับ
เพื่อมางวดนี้หลุดก็เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ครับ แม่น
ครับ แม่น ก็อย่าไปเชื่ออิหยังหลายครับ เพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งเลขวิ่งของเซียนต๋องนำกันครับ
ครับ
ในงวดที่ผ่านมาเข้าเลข 9 เนาะ
ครับ ผมก็บอกอยู่ว่า 9 นี่ขึ้นบนเด้อว่าซั่น
ครับ
ก็ขึ้นของเพิ่นอีหลีตัวละ
ครับ
ครับ วันที่หยังก็วันที่ 1 บ่
งวดนี้วันที่ 1 มีนาคม 67 โอเคครับท่านผู้ชมครับ คือตัวนี้ครับ เลขวิ่งของน้องต๋องครับ ถ้าเป็นเลขวิ่งตัวที่ให้เลขเป็นวิ่งอีหลีนี่ครับ เข้าตลอดเลยครับ บ่ทันพลาดเนาะ
ครับ
ครับ อันในงวดนี้ต๋องให้เลขวิ่งบนครับ บนล่างเลยเนาะ
บนล่างเลยครับ
ก็คือสามารถมาได้ทั้งบนและล่างครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ 5 กับ 0 ครับ 50 นี่มาได้บนล่างเลยนะครับ ในรอบนี้ครับ ให้เลขน้อยครับ แล้วก็จับคู่ให้น้อยมาก มีแค่สี่หางเท่านั้นครับ อาจจับคู่ให้ 58 ครับ แล้วก็ 03 แล้วก็ 56 ให้ระวัง 59 ไว้ด้วยครับ แล้วก็ 09 09 ก็ระวัง 06 ไว้ด้วยครับ งวดของวันที่ 1 มีนาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าซื้อบนก็อย่าลืมกันล่างด้วยครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ น้องต๋องครับ แล้วไอ้ต๋องมักตัวใดเป็นพิเศษ
ผมมักหลักศูนย์ครับมื้อนี้
หลักศูนย์
ครับ มักหลักศูนย์ เพราะว่าลงล่างได้หลักศูนย์
ตามสูตรนี่คือมาแน่นอนเลขศูนย์
ครับ
ในงวดนี้
บอกก็มันการันตีบ่ได้หรอกครับเพราะว่ามาบนรางนะ
แต่สูตรเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ
ครับ ก็
แต่ตามในใจตองนี่ตองมักเลขศูนย์
มักเลขศูนย์ว่ามันส้นกันหลาย
ครับครับอันแล้วก็ตัวรองก็คือเลขห้า
เลขห้าครับ
ในงวดนี้เนาะ
ครับ
ครับครับแต่เลขวิ่งที่ตองแต่เลขไอ้ความฝันที่ตองให้ไปบ่มีเลขมีเลขนี้บ่
จำบ่ได้มีบ่ล่ะมีอยู่
เนาะ
มีอยู่50บ่หรือ58แม่นบ่เออ58เนาะ
ก็58
ครับ58 50มีอยู่
ครับครับ
ครับ
เลขฝันเนาะ
ครับ
ที่85ที่ตองว่าที่ตอง
ครับ เออแม่นแม่นล่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
9 90ก็แม่นเออแม่นล่ะนี่
ครับ
อยู่ในนี่หมด
มันจะมีเลข9เลข5เลข8
เลขศูนย์
เลข0
ครับแม่น
ที่ตองให้ไป
ครับผม
ในความฝันที่ว่าไอเฮ็ดคลิปตองลงตองว่าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะ
ครับ
ที่ตองบอกว่าเป็นฝันที่ดีมาก ที่ว่าปูตา เขียนเลขใส่กระดาษให้เนาะ
ครับ
โอเคครับสำหรับเลขวิ่งของเซียนตองก็มีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักก็ให้แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบ
ครับ
หรือว่าเอาไปใส่กับเลขที่ตะของได้มาครับเพราะว่าบางท่านก็ฝันเห็นเลขตัวเดียวก็มีครับ
ครับ
ก็ให้จับเลขตัวนี้ไปใส่เป็นคู่น้ำก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็คือมี 5 กับ 0 ครับ จับคู่ให้ 58 03 56 แล้วก็ 09 ครับท่านผู้ชมในงวดนี้ไม่มีเลข 3 ตัวเนาะ
ไม่มีไม่มี
ก็คือให้เป็นเลข 2 ตัว
เอาแค่สองตัวให้มันถือก็ <laughs> ดี
โอเคครับเน้นๆให้เลยเนาะ
แต่เพราะว่ามาเห็นแท้ละ5กับ0นี่บ่ล้นบ่บนกับล่างครับ
โอเคครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆครับ ขอให้นำตัวเลขของตองไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้เข้าตรงๆครับ ได้เงินได้ทองกันทุกคนทุกท่าน
ก็ ถ้าเบิ่งเลขบวงสรวงครับเอาจังไดก็เดี๋ยวค่อยลงให้เนาะ ครับ
ครับแม่นเดี๋ยวถ้าอ้ายบ่ได้มากก็เดี๋ยวอ้ายสิเอาไปเว้าคลิปให้ FC เพิ่นฟัง
ครับครับ
เพราะว่ามันก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าเลข
เพราะว่าเขาได้สุปีก็อยากให้พี่น้องได้นะ
งวดที่ผ่านมาเอ้ยปีกายเพิ่นได้ถึง 3 ล้านบาท
3 ล้านครับ
เพิ่นมาถวายปู่
100,000
100,000
แต่ปู่บ่รับปู่ก็ถวายต่อไปเลยถวายอยู่หันเลย
ครับปู่ถวายให้เอาไปทำบุญต่ออีก
ครับ เราสิบ่ถือหรอกครับว่าอีหยังที่มันเหลือหลาย
ครับ
นอกจากว่าเขาอันนี้อีหลีเราจะค่อยรับ
ครับครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะน้องตองเนาะ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ